Hello สวัสดีครับผมอยู่กับสงกรานต์คุณผู้ชมนะฮะเราไม่ได้ Roblox กันนั่นเองนะวันนี้นะฮะเราอยู่ใน map Kaiju Universe กันต่อนั่นเองเนาะก็คือแบบ map เนี้ยผมไม่ได้อัดมาก็นานมากๆเลยเผื่อใครไม่รู้นะ Kaiju Universe เป็น map แรกที่ผมอัดใน Roblox เนาะซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรกันฮะวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Godzilla Ultima นั่นเองก็คือแบบโอ้โหกว่าจะได้มันมาไอ Ultima นี่มันจะหายังไงเอ่ยเผื่อคนสงสัยก็คือขั้นแรกเลยเราต้องมีเจ็ตจากัวไอเนี้ยเจ็ตจากัว beta level 75แล้วไม่พอเราก็ต้องมีเงิน 500,000 G ในการซื้อมันใช่ฮะเงิน 500,000 G นี่มันเงิน 500,000 G นี่ก็มีราคาเท่ากับมอเตอร์ซีโร่เลยมอเตอร์ซีโร่ก็ 500,000 G อ่ะคือแบบฟาร์มยากมากทุกคนแต่ก็เหอะเราจะมาเล่น Ultima กันซึ่งตอนนี้ผมเวล26อยู่นะทุกคนเนาะไม่รู้สิว่าไอ้เวล26เนี่ยมันจะพอตบคนอื่นได้หรือเปล่าโอเค let's go ไปเถอะ ผมขอปิดเสียงเกมมานะทุกคนเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะมันเอาเสียงมาจากโตโฮเลยอ่ะผมไม่อยากเปิดเสียงเท่าไหร่นะเนาะ คือแบบถ้าเกิดวันหนึ่ง live stream จะเปิดเสียงให้แล้วกันโอเคปะ ชึบ เกิดมาที่โตเกียวฮะนี่ฮะรูปร่างหน้าตาพี่เขาเป็นอย่างนี้นี่เองบอกเลยว่าโมเดลทำออกมาดีมากๆเลยนะทุกคนโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน กิโลละมอเตอร์ซีโร่อันนั้นก็ remodel มาใหม่อธิบาย skill ก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ Ultima จะมีหลอดพิเศษเพิ่มมาเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เป็นหลอด archetype ที่ตามเนื้อเรื่องนะทุกคนไอ้หลอดไอ้นี่มันเป็นฝุ่นแดงๆโอ้โห Ultima 4ตัว what ก็คือแบบอ่ะนไอ้ฝุ่นแดงๆนี่ถ้าเกิดสะสมครบ20แล้วว่าเราสามารถใช้ skill V ได้แล้ว skill V เป็น skill ปล่อยพิษแดงเข้ามานะฮะซึ่ง skill 1 Ultima เป็นท่ากัดธรรมดา ท่ากัดแล้วก็อย่างเงี้ยไม่ โอเคมันเป็นท่าระยะประชิด ส่วนท่า2นะเป็นท่าหางอย่างงี้ คือแบบกว้างมากอันนี้เผื่อคนไม่รู้อะไร skill 2กว้างมากๆผมสามารถกวาดตึก2ตึกเนี่ยใน skill 2ครั้งเดียวได้ เนี่ยทุกคนแม่งกว้างมาก ฮัลโหลอย่ายิงหนูอย่ายิงรีวิวอยู่โอเคโอเค skill 3นะฮะของ Ultima จะกลายเป็น skill กระทืบเท้าแบบนี้ สังเกตว่าที่ skill นี้นะคะรู้สึกว่าหลอดไอ้เจ้าหลอดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเนาะ ซึ่งนอกจาก skill นี้ก็มี skill นี้ฮะทำให้หลอดมันเพิ่มได้แต่เราต้องยืนนิ่งสักพักหนึ่งนะ Stop dude stop โอเคโอเค skill 4นี้เหมือนเราต้องหลอดเต็มถ้าจำไม่ผิดนะเราต้องหลอดเต็มอะไรนี่แหละมานี่ คือวิธีสู้วิธีเล่น Ultima ก็อย่างเงี้ยทุกคน skill หลักๆ damage หลักๆมาจาก skill 2อย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ulti skill 5เป็น ulti ที่เห็นในดามอนิเมะเนาะมันจะชาร์จอย่างงี้ แล้วก็ยิงและยิงนัดละประมาณโอ้โหแต่ผมตายไหมเนี่ยยิงมันยิงมัน damage 70นะฮะแต่ว่าแรงและรัวมากซึ่งผมตาย เนี่ยดูดิคือแบบเนี่ย โอ้โหคือแบบ skill กว้างมากอะหางมันนะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเราหมุนกล้องด้วยนะมันจะปาดแบบนี้เลยดูดิ คือแบบปาด 2-3 ทีอะเมืองหายเนี่ยดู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  เนี่ยแล้วคือเวล27แล้วมันแล้วเวลหลอดมันยังตันที่ประมาณ1,600ถือว่าฟาร์มเวลง่ายนะทุกคนพอๆกับก็เฮเซเลย เนี่ย โอเคฮะ คือผมยังไม่ได้ใช้อันนี้ให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะใช้ดูหน่อยแล้วกันต้อง skill 3หน่อย skill 3มันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเรากดฮะ มันจะเป็นอันเนี้ยมันจะเป็นไว้กัดก่อนเรื่อยๆแล้วมันจะหลอดจะลดลงเรื่อยๆตามเมื่อกี้ทุกคนโหคนนี้โหดมากคนนี้โคตรโหดเลย oh my god นี่ไงนี่คือน่าจะเป็น skill ที่เขาใช้พิษฮะทุกคน archetype ของ ultima เรียบร้อยเรียบร้อยฮะ <laughs> โอเค แรงจังเลยอ่ะเอ้ยตีแรงนะเนี่ย ศึกศักดิ์ศรีอะทุกคนศึกศักดิ์ศรี Stop dude stop ฆ่าตัวนี้โอเค ตัวเนี้ยมันก็เป็นอาจถ้าเล่นดีๆชนะ ultima ได้นะแต่ก็แค่มีโอกาสแหละ สู้ไหมล่ะ มาไหม โดนเต็มๆโดนอัดหน้าเต็มๆ ขอสู้ฮะ อู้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 แรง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 มาก หมายถึงไปถึงเขานั่นแหละแรงผมไม่ได้แรงเลย อ๋อ skill 4มันกดแล้วมันชาร์จเร็วกว่าแฮะตายซะ นิดเดียวเออนั่นแหละอู้ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ว่าชมนะก็คือแบบเป็นคลิปไม่คลิป ultima มาป่วนเซิร์ฟเฉยๆนะก็คือแบบโดยรวมอ่ะน้องอ่ะเป็นก็อดซิลล่าที่ฟาร์มยากตัวหนึ่งเลยแต่ถามว่าฟาร์มคุ้มไหมคุ้มนะทุกคนตัวนี้เพราะว่า skill ก็โอเคแหละเลือดมีตั้ง 5,600 อ่ะทุกคนเลือดมีตั้ง 5,600 damage ก็มหาศาลนะทุกคนก็ประมาณว่าแบบถ้าให้เต็ม10นะตัวนี้ผมให้สักประมาณ9แล้วกัน ประมาณ9ไม่ก็8แล้วกันเพราะข้อเสียก็คือหักตรงที่มันฟาร์มนานได้เลยผมใช้เวลาฟาร์มตอนนี้ประมาณ3 อาทิตย์อะทุกคนนานมากเอาล่ะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายฮะ